เขมรยังไม่แผ่วนะครับพี่น้องครับ รุกหนักครับ ยั่วยุไทยนะครับ ตั้งแต่เขตชายแดนลงมานะครับ ติดต่อกันตั้งแต่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ จนถึงภาคตะวันออกของไทยนะครับ ตอนนี้นะครับ คือผลพวงตรงนี้นะครับ เกิดจากแต่ว่าคลิปวิดีโอของอุ๋งอิ๋งที่หลุดออกมานะครับ แต่ฮุนเซนเป็นคนปล่อยนะครับ <coughs> แล้วก็เลยมีปัญหามาตลอดนะครับ ทหารเขมรก็ได้ประชิด เข้ามาประชิดชายแดนไทยก็ประมาณ 10,000 คนก็เลยเกิดวิกฤตมาช่วงนั้นครับ เลยมาจนมาถึงการปิดด่านครับ ส่วนในการปิดด่านครับ ฮุนเซนก็ได้แหลงแล้วครับ ถ้าเป็นรัฐบาลชุดนี้ครับ ก็จะไม่เจรจานะครับ และก็ไม่เปิดด่านนะครับ รอรัฐบาลชุดใหม่เท่านั้นนะครับ แต่ทางด้านนะครับ <coughs> ทางด้านทหารและก็ประชาชนชาวกัมพูชานะครับ โดยทหารนะครับ ทหารก็มีการปะทะยั่วยุกันมาตลอดตั้งแต่กุดกูเลตมานะครับ วางกับดักระเบิดนะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีการวางกับระเบิดอยู่นะครับ ทหารไทยก็ได้ไปเจออยู่นะครับ และทีนี้นะครับ ส่วนนะครับ ในการลาดตระเวนของทหารไทยก็เหมือนกันครับ ทหารเขมรก็คอยเข้ามารุกนะครับ เข้ามาถ่ายคลิป เข้ามายั่วยุนะครับ เพื่อให้เกิดภาพว่า นะครับ พอไปเสนอข่าวต่างวันก็ว่าเนี่ย ทหารไทยเป็นคนรุกล้ำอธิปไตยของเขาครับ ที่จริงไม่ใช่ครับ เขาเข้ามารุกล้ำของเราเท่านั้นเองนะครับ แต่ทหารไทยครับทำโดยสันตินะครับ โดยไล่ไปเฉยๆนะครับ ไม่มีการลงไม้ลงมือนะครับ แต่ว่าทหารกัมพูชาครับ เขาเล่นใหญ่นะครับ แผนก็สูงนะครับ แล้วทีนี้ครับ ด้านนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ขึ้นมาจากตามปราสาทตาเมืองธม ตาเมืองตาควายอะไรพวกนี้ครับ ขึ้นมาก็มายั่วยุเหมือนกันครับ แสดงสัญลักษณ์ครับ มาทำพิธีกรรมนะครับ เพื่อ แล้วก็ผิดกฎนะครับ ที่ไม่ให้ขึ้นมาแสดงพิธีกรรมต่างๆนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ก็มีการขับไล่นะครับ จากทหารไทยนะครับ แต่ก็ได้ปะทะคารมกันมาบ่อยๆ หลายเหตุการณ์แล้วนะครับ พี่น้องครับ ล่าสุดนี้ครับ ทางด้านการเมืองก็เหมือนกันนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชานะครับ ทีแรกไปขึ้นเวที UN นะครับ ก็ได้ประณามไทยว่าแต่งชุดไทยนะครับ เลียนแบบเขานะครับ แต่งชุดไทยนะครับ ในประเพณีแต่งงาน ก็คือมันเป็นประเพณีของเขานะครับ ก็อ้างสิทธิ์ตรงนั้นนะครับ แต่กระทรวงวัฒนธรรมครับ โดยอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ยังนิ่งเฉยอยู่นะครับ นี่มาหลายหลาวนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาหลาวนะครับ ก็ได้เรียกร้องต่อกลางเวทีนะครับ ยูเนสโกนะครับ ก็ให้ตรวจสอบการสร้างวัดภูหมานกวาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เลียนประวัติเลียนแบบ เห็นว่าสร้างเลียนแบบ นครวัดนะครับ จีเป็นการคุกคามนะครับคุณค่าระดับโลกของโบราณสถานของจริงนะครับและก็ละเมิดจิตวิญญาณของบรรพบุรุษของเขมรอีกต่างหากครับนี่คือว่า ต่างด้านวัฒนธรรมนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจครับว่าคลิปแรกนะครับทำลายอุ๋งอิ๋งไปแล้วคือในสภาพที่เป็นนายกครับเลยต้องมาหยุดปฏิบัติหน้าที่ พออุ๋งอิ๋งนะครับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับเห็นไหมครับกระทรวงวัฒนธรรม ของเขมรนะครับเขามาตะลมกับ อุ๋งอิ๋งต้อยหลาวนะครับเห็นไหมครับเอาไม่หยุดเอาไม่ย้อนนะครับเพื่อจะกำจัด ตระกูลชินวัตรนะครับนี่คือทริคของช่องตระกูลแต่ว่า เราครับเราเสีย ตรงประเทศเรากันต้องเสียให้เหมือนกันเสียเฉยเหมือนกันครับพอตระกูลชินวัตรไม้อันนี้ก็ลองคิดดูนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ช่วงแรงงานนะครับ ก็ไปครับแล้วก็ ตอนนี้ครับในต่างด้านเขมรครับตั้งแต่ว่าฮุนเซนว่าให้พี่น้องแรงงานชาวแรงงานชาวเขมรในรอบบานนะครับแล้วก็แจกข้าวสารคนละ5 โลนะครับแล้วก็จะห้าอ่านตะไม้นะครับ ตัวนี้ครับกัมพูชานะครับคนกัมพูชาที่ลบไปยังกับกัมพูชาที่ลบไปกับเขมรครับตัวฮุนเซนลอกครับพอไปแล้วครับพี่น้องครับได้จ้านาโลไปแล้วครับพอกินได้วันร่องวันครับทีนี้ทำไรครับพี่น้องครับไม่มีทางแล้วครับ ก็ได้หลักลอบนี่ก้าวในเมืองใต้หลาวเหมือนเดิมครับวันโคนก็หลักลอบก้าวมาร่องบนทหารกันได้จับไปครับ เมื่อคืนวาน ก็ก้าวมาหลายอีก15คนนะครับก้าวมานั่งโรงเกลือนะครับ ก็เพราะว่าได้รอบตามแล้วครับ ต่างช่องเกตเนี้ยครับได้รอบตามแล้วว่าทำไมถึงจะลักลอบเข้ามาในเมืองไทยนะครับเพราะว่านะครับ อดนะครับอดอยากนะครับที่บ้านเกิดกับไม่มีอะไรกินนะครับงานก็ไม่มีครับเลยจำเป็นต้องเสี่ยงนะครับเสี่ยงชีวิตกลับมาทำงานที่ตลาดโรงเกลือหลาวนะครับนี่ก็คือตอนนี้ครับ กัมพูชาครับ ประเทศกำลังจะแตกจะล่มสลายแล้วครับเนื่องจากว่าประชาชนอดอยากครับ ฮุนเซนโยบายกินบายนอนหลับนะครับโยกาเรือนะครับแต่คน รากหญ้า พี่น้อง ประชาชนธรรมดาของชาวเขมรครับแต่ไม่ได้ตกเป็นเครื่องมือนะครับก็มีพ้นเสียนะครับอดอยาก คนในนะครับแต่สร้างความปั่นป่วนขึ้นมาแล้วเหมือนกับไปจ่าไรเลยครับเห็นไหมครับแต่ทำ RPG ที่ยิงต้านไทยครับมันได้รางวัล88 บาทนั่นครับลบไปกับเมียมันได้10 บาทกับรองเท้าของน้ำเหลา <laughs> มันตาลปัดหมดนะครับเห็นไหมครับฮุนเซนมันเป้าหัวหมดนะครับแต่แบบคนหัวโอ่อนนะครับ มาดูครับว่าต่อไปนี้นะครับ ฮุนเซนจะมีมาตรการแจกข้าวสาร5 กิโลหรือ10 กิโลหรือไม่ครับให้ชาวเขมรลบนะครับลอกให้ชาวเขมรลบไปเขมรลาวนะครับคอยติดตามนะครับนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ว่าเขมรรุกหนักกับยั่วยุไทยตลอดครับ คอยดูแล้วนะครับว่า ทหารเขมรจะยั่วยุไทยได้ถึงขนาดไหนแล้วฝ่ายไทยครับจะทนการยั่วยุของเขมรไปถึงเวลาไหนคอยติดตามนะครับพี่น้องครับ